สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกคน ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่เคยสมัคร หรือเป็นลูกค้าใหม่ แอดมินจะมาสอนการเข้าผ่านทางหน้าเว็บ ALLSLOT เจ็ดเจ็ดเจ็ด ขั้นตอนที่หนึ่ง กดที่คำว่าสมัครสมาชิกค่ะ ลูกค้าต้องกรอกข้อมูลและเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะคะ ขั้นตอนที่สอง รอระบบยืนยันการสมัคร แล้วลองเข้าระบบใหม่อีกครั้ง ใช้เบอร์และรหัสผ่านที่ลูกค้าตั้งเอง ขั้นตอนที่สาม กดที่การเติมเงินเพื่อเติมเงินเข้าระบบค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ลูกค้าเลือกค่ายเกมที่ลูกค้าต้องการเล่น ขั้นตอนที่ห้า กดที่คำว่าโยกเพื่อที่จะโยกเงินที่ลูกค้าเติมเข้ามาไปเล่นค่ายเกมที่ลูกค้าต้องการ ขั้นตอนที่หก ใส่จำนวนเงิน กดยืนยันเพื่อโยกเงินค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ด ดาวน์โหลด ค่ายเกมที่ลูกค้าเลือก หรือบางค่ายเกมสามารถเล่นได้ที่ทางหน้าเว็บนะคะ ขั้นตอนที่แปด ดาวน์โหลดเรียบร้อย ลูกค้ากดไปที่หน้าเว็บของ ALLSLOT เจ็ดเจ็ดเจ็ด อีกครั้ง กดที่โลโก้ของค่ายเกม ลูกค้าคัดลอกยูทรหัสผ่านเพื่อมาใส่ที่แอปเกม ที่ลูกค้าดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่าน แอดมินยินดีให้บริการ ขอให้ลูกค้าทุกท่านมีความสุขในการเล่นนะคะ ขอบคุณค่ะ